อีสานฝากตอนพี่น้องเฮาเช้านี้ขอเสนอคำว่าบ่ายครับบ่ายเขียนบอใบไม้ ไม้เอกสระอายอยักษ์ร่วมกันแล้วอ่านว่าบ่าย บ่ายมีอยู่สองความหมายครับ ความหมายแรกเนี่ยเป็นคำวิเศษ หมายถึงเวลาระหว่างเที่ยงไปฮอดค่ำหรือว่าฮอดเย็นครับเอิ้นว่าเวลาบ่าย ตาเว็นค้ายก็ว่านะครับหรือว่าพอ เมื่อวันว่านเวียนค้าย ไล่เหลี่ยม เสา เฮียนอนเดี๋ยวผมอ่านบ่ถูกเลยเนี่ย บ่าย อีกความหมายหนึ่งเป็นคำกริยาครับหมายถึงการคลุกเอาข้าวเหนียวคลุกเกลือเอิ้นข้าวบ่ายเกลือ ปิ้งปลาดุกเต็มไฟบ่อยากสังมาเดียดิ สังมาดะ ดันดินอยากกินข้าวบ่ายเกลือว่าซั่นครับมันเป็นคำผญาตัวนี้บ่ายความหมายที่สองเนี่ยหมายถึงการคลุกเคล้าอย่างเช่นเอาข้าวเหนียวไปบ่ายบักขามบักขามสุกบักขามหวานเนี่ยนะครับกินข้าวบ่ายบักขามกินข้าวบ่ายเกลือประมาณนี้นะครับภาษาอีสานฝากตอนพี่น้องเฮาเช้านี้ขอเสนอคำว่าบ่ายครับเอามาจากสารานุกรมภาษาอีสานไทยอังกฤษโดยดร.ปรีชา พิณทอง อังกฤษ ทองสัมฤทธิ์นำมาเว้าจาสู่พี่น้องเฮาได้ฮู้ทราบกันเอามาแสดง